สวัสดีครับพี่น้อง เอ้า พี่น้องครับเช้านี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผม
พี่น้อง
เป็นอะไรรถเป็นอะไร รถสตาร์ทไม่ติดเหรอ
งานเลี้ยงเป็นเหตุจะกลับบ้านกลับไม่ได้ <laughs> รถสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ นึกว่ากุญแจหาย
ขอบคุณ
มันเกี่ยวกับอะไร
น่าจะแบตครับ
นึกว่าคนหมดไฟ
คนหมดไฟเมื่อคืนหมดสภาพแล้ว
เพราะว่าใช้ไฟเยอะเกินไปแต่ละวัน ใช้พลังงานเยอะ
ต้องขอบคุณพี่ขวัญนะครับพี่อาจู แก๊งชายหนุ่มนะครับ
ไปนอนไหนเมื่อคืนเนี่ย
ห้องพี่ขวัญ
ห้องพี่ขวัญ อันนี้รถใคร
รถพี่ขวัญครับผม
ป๊าดเพแท้
หนุ่มกระบะซิ่ง
พี่ขวัญต้องเอาฟอร์จูเนอร์แล้วปีนี้
พ่อหนูว่าหนูจะออกอันนั้น
ออกอะไร
รถหกล้ออะแล้วก็ไปด้วยกัน10 คน <laughs>
ไป
แต่งเป็นบ้านเหรอ
ตัดอ้อยเหรอ
แต่งเป็นบ้าน
ไปตัดอ้อยเหรอ
แต่งเป็นบ้านเลยใช่ไหมครับ
แต่งเป็นบ้าน รถแบตหมดนะครับ
นี่ไง3113ได้ไหมงวดที่แล้ว
ไม่ได้เลยค่ะ
เอาขึ้นมาใส่เกิบ
เกิบมีแต่เกิบผ้าใบที่ทั้งรถ
อ๋อ แบตหมดใช่ไหมแบบเนี้ย
อันมันก่อนนี้ยังโอ้ยจะไปเลยเนาะ
แบตคนก็หมด
โอ้แมนอยู่ ก้อนที่ประมาณ 6,000 เนาะ
อืมอันนี้ก่อน
6,000 ไหม
อันนี้ก่อนหน่อย
ดีครับ พร้อมจ่ายเลย 6,000
โอ้ดีครับ
สร้างบอกว่าดีครับ
ก่อนหน่อย
อย่าลืมนะครับ8113
มันออกแล้ว มันออก30ไปแล้ว
บ่มันสิออกจากอันตัวนี้กับตัวนี้
ป้ารถพอขั้นใหม่น่ะเกือบได้รถฟรี
เป็นก็ว่าซั่นครับพ่อ
พอซื้อ543
ลุยติครับ
พ่อหนูซื้อเลขพ่ออ่ะ
2,000 คูณ 2,000
ลุยลุยบ่ครับ
มันออก8มันออก503ไหม
โอ้นิดเดียว
บัดนี้ไปออก
พ่อต้องตามอีก
รถตู้ขั้นผุดขั้น
ตามต้องตาม
ต้อง พ่อต้องตามด้วย
กูตามจนหมดหลายแล้ว
รถคันนี้หนูไม่ตามงวดเดียวมันออกเลย
จนจะได้รถอีกขั้นเลยครับพ่อ
อันนี้จักพันครับนี่
ตัวนี้เทิร์น1,700
1,700
โอ้เธอ1,700เธอแบบพ่อ
แมน
แอดลูกหน่อยนะครับพ่อ
แมนก็ประมาณนี้แหละพันกว่าบาท อันนี้รถใคร โอ้โห
อ๋อพี่ปอมแปม
เอาลงพี่ว่าแฟน
รถเช่าพี่ปอมแปม
ทำไมเงินอันนั้นยังไม่เข้าสักทีวะ
เงินอะไรอะพ่อ
เงินเรียวเงินไอ้นั่นน่ะ
พ่อจะจ่ายค่าแบตให้หนูเหรอ
คนอื่น เธอเป็นอะไรกับฉัน
เป็นลูกสาว
ผมก็จะเก็บให้พ่อแล้ว
อุ้ย เป็นอะไรนะ
เป็นลูกสาว
โอ้ย
เอา
แน่น
อีผีหลอก
เกิดอะไรขึ้น
เออ เปิดมานี่เร็วเร็ว มานี่เร็ว
พี่ผมจำว่าสิมาถ่ากับทาประจำแล้วดอกทาถือกล่องเลย
แต่ว่าปอมแปมช่วยล้างขนตาออกก่อนตอนนี้
เออทา เดี๋ยว ว่าทาถือกล่องไม่เป็นทาแบบนี้ไหม
ไม่ออกเลยค่ะ
เมียนครับทาประจำเลย
ทาแบบว่าทาประจำไหมนี่
สาวยโสธร
นี่ สายยโสธรนาบาบ
พี่เคยถือแบบนี้แล้วมัน
เนี่ย เคยถืออย่างนี้ไหมนี่ทำไมไม่ถืออย่าง
มือล็อกบ่
บอ
เงี้ย
มันจะ
ไม่ถนัดเหรอ
แบบนี้มันจะนิ่งกว่านะ
ไม่ถ้าถือแบบเนี้ยมันนิ่งกว่าแล้วมัน
มันนิ่ง
ไม่เกี่ยวกันหรอก ของมึงน่ะเหรอนิ่ง
ใช่
เบิ่งมาแม่นอันมึงอันนี้ก็ทรายโลกหมุน
อันนี้ยิ่งกว่า
อย่าว่า ฝืนตื่นมาทำไมฉันถามก่อนฝืนตื่นมาทำไมฮะทำไมไม่นอนต่อเที่ยง
ไม่แยก ไม่แยก
ต้นน้ำว่าแย่แล้วเจอหน้าปอมแปมแย่กว่า
นะ
เป็นอีหยังนี่
แบดเบิร์ด
ต้นน้ำเปื่อยๆเนาะสมุนน้องเนี่ย
พ่อหนูยังไม่อาบน้ำเฉยๆเมื่อคืนหนูเมา
เมามากเลย
มาก
แล้วไปมีอะไรกับพี่ขวัญใช่ไหมทีนี้
โอ้โหพ่อแม่แม่ครับผมจะอยากจะชี้แจงนะครับเดี๋ยวโชว์ product ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะชี้แจงนะครับว่าขอแล้วว่าขอเมาพ่อแม่อนุญาต
บอกว่าจะได้จักหัวอีหยังอีเพิ่งเงินจะนั่นวันไหวอยู่ อันใหญ่ขอกับพ่อกับแม่ขอแล้วขอยเมาได้ แล้วอนุญาตเห็นไหม
โอ๊ยพอดีก่อนเลยอ่ะ
เห็นข่อยเมาปุ๊บเฮ็ดประกันชีวิตให้ข่อยเลย
อีหลี
แน่ติดแล้ว
พ่อหนูสตาร์ทดูก่อนนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนแล้วก่อนลูก
สรุปไม่ได้เป็นกับแบต
เป็นกับแบตอันนี้กี่ปีแล้ว
แบตมันปีนึงแล้วไม่ได้เปลี่ยน
ของพ่อก็
ไม่ได้เปื่อยก็เป็น
สตาร์มัน
เหมือนสำลักน้ำมาพ่อ
เฮาใส่ลายแหมเฮาเดินทางดูเปลี่ยน
บางทีเราสตาร์ทรถนอนน่ะ
แมน
สรุปเรื่องคนทั้งรถ
บางทีเราสตาร์ทรถนอนน่ะมันไอ้นั่นนะ รถไม่ได้วิ่ง
สตาร์ทได้
รถต้นน้ำค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แบตเบิด
นั่น
ซื้อ
สมควรเปลี่ยนตั้งนานแล้วแบบ
8113ซื้อ
บอแล้วคืออยู่ไกลอยู่
เจ้าร้านเจ้าเดียว
ไปตั้งบ้าน
อยากมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ต้องบอกไทยกับเพิ่นเนี่ยอันนี้เพิ่นภาษาลาวเพิ่นบ่มาตรงคูเปอร์คูเปอร์
แปะเลย
เมื่อนั้นเมื่อย้อน
วันนี้เราจะไป
มันเป็นหมุนยุปาเนี่ย
เราจะไปเยี่ยม
พี่ฮอตดี้
ฮอตดี้เราจะไปบ้านหรือไปโรงพยาบาล
เราต้องถามก่อนว่าเขาอยู่ไหน
โอ้พี่ฮอตดีได้รางวัลพร้อมด้วยครับ
เนี่ยอยู่กับพ่อนี่แหละ
กับพ่อมาครับ
เดี๋ยวจะมอบรางวัลดีเด่นให้พี่ฮอตดี้
แล้วก็ต้องไปผูกแขนลูกชายเขาอีกลูกชายหรือลูกสาวอ่ะ
สาวจ้า
น้องอะไรอ่ะ อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่นั่นเอา ตกลงเราบินวันไหนเนี่ยไปกทมวันไหน แม่จองหรือยัง
แม่ให้คำตอบวันที่4
สีจังไหนเขาก็ต้องเปล่าจองตั๋วตอนไปจองจ่อมือมันอัน มันแพงเด้ค่ะ
แม่บอกว่าไปได้เลยแต่ว่าจะส่งตั๋วโรงแรมให้วันที่4
วันที่7เราเข้าโรงแรมใช่ไหม
ครับนะครับผม
โอเคโอเค วันไหนมาอีกนี่
บ่ายสามบ่ายสามครับพ่อบ่ายสาม
มาเอาเงินครับบ่ายสาม
ส่วนเขาไปบอกว่าเอาถุงทะเลไปได้บอกอัน
จะได้เวลาซ้อมไม่อยู่
ซ้อมไปโรงพยาบาลเนาะ
ซ้อมไปอ่าน ดูแลสุขภาพอยู่
เอามา7ก็พอ
เพิ่นมาแต่ไสล่ะพ่อ
มาแต่โกสุม
ขอบคุณมากๆครับผม
ครับสวัสดีครับ พู้น
สตาร์ทรถนอนติ
รถ
บ่
ไม่ถ้าสตาร์ทรถนอนมัน
ข่อยสิเมื่อไอ้กวนมาสตาร์ทรถข่อยสิไปส่งข่อยรถข่อยสตาร์ทบ่ติด
เออติดไฟหรือเปล่า
เปอร์
อืมบ่รู้
บ่มัน
บ่คือนำเฮานั่นล่ะ
นานแล้วมัน
แบตมันปีหนึ่งแล้วไงใช่
ปีกว่าแล้วมันก็ไอ้นั่นแหละ
เออ นำเฮาจอดไว้มื้อนั้นน่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยแบตเบิดซื่อๆนี่
อืม
เพราะว่ามันเสื่อม
โอ๊ยรถตู้เสร็จแล้ว
มันควรหมดเพราะว่าเราใช้เหมือนปีๆเลยเดินทาง
เที่ยงนะเราออกไปเที่ยงนะ
ไว้เจอกันนะแม่
ไปหาอาบน้ำกินข้าว
เดินทางปลอดภัย
เจอกันบ่าย 3 มาไหมนี่
ข้อยกินแล้วเดะ ตำแตงกับทอดเนื้อ
โอ้ไม่ได้เอาเงินออมเนาะ จะรวยวันนี้จะรวย
นะ
ไม่องไม่ออมหรอกแต่ใช้แต่ละมื้อก็บ่มีอยู่
เออ
มาเอาเงินออมกับซอนุช
แต่ใส่แต่ละมื้อก็ซักหน้าบ่ถึกหลักอยู่
เออ เดี๋ยว ถ่ายอะแถวนี้ก่อน ลงไปเลยเดี๋ยวสิลงนำก้น เพราะว่ามันสิเสียอีนี่ คือเอาไปจอดเพิ่นคือบ่จอดพี้เล่ เล่มาจอดพี้เล่ บ่มีไผอยู่จักคน กานต์ชัยเฝ้าบ้านมื้อนี้ รับเพิ่นรับแพทย์ก็ไปส่งไปโรงเรียนแต่เช้าพู้น
ฟ้าถูกกันใช้เป็นพ่อบ้านค่ะมื้อนี้
เป็นพ่อบ้านนะบอสก็ไม่อยู่ซอก็ไม่อยู่
โอ้โห
โอ้โฮ บอสก็ไม่อยู่ซอก็ไม่อยู่ ยายก็ไม่อยู่
เอายายไปไหนล่ะ
ยายไปส่งหลานไปโรงเรียน
เอ้า
โอ้ย เอ้าพีทไปไสล่ะ
ไปไสบุ
กินข้าวอิ่มหรือบ่น่ะ
กินแล้วเข้ามา
บ่แป๊บกินข้าวบ่ ตำแตงนะนี่
เมื่อละมาตำกินไหม บ่ต้องขอบ่อยู่
ป๊าด อิ่มทอดเนื้อไหม
เอา ตอนนี้ได้สน
หมู่เจ้าอาบน้ำไปสู
บ่ ตื่นได้ก็มาเลย
มาหยังคิดว่า
มาแยกสุดให้พอปีศาจ
อ๋อเขาเอาลงไปล่ะ
มันเลย ที่หน้าห้องทั้งของทั้งหยัง อย่ามันเสียสนด
เอาพี่น้องครับ วันนี้เราจะไปหาฮอตดี้กัน เที่ยงเที่ยงนั่นแหละ จะไปรับโคตรรวยด้วย
ซื้อของ ผลไม้ประจำตัวพ่อโกพ่อโจ
เบิ่งเสือเสียบี้นะ
ป้าเสือเสียบีสีเหลือง
คนแหล่ๆใส่สีเหลือง
พี่น้อง เสียพ่อบีค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้ว100ตัว
บ่บอกแล้วก็บ่ทันได้จ่ายค่าเสือแต่ละเดือนหน้าจั่งจ่ายโอ้ยพู้นน่ะฟ้าหนาวอาจารย์บาทคือโพดคือโพดแท้เมื่อคืนนี่
เมาคัก
ย่างเซซ้ายเซขวา
เมาคักบ่ไหว อันอ้ายอันมื้อนี้อ้ายบ่อ้ายเต็มที่อ้ายบ่เคยเมาปานนี้จักเที่ยเดะอ้าย
โพดแล้วเดะ
บ่
โพดแล้วว่าโอ้ยเมื่อคืนจักอ่อนอัวไผแหน่น่ะครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม
อุ๋งอิ๋งถือกล้องถ่ายให้เนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับผม